ติโดยตรงครับตัวเนี้ย ไม่เน่าไม่เสีย
อืม
คือมันไม่มีสารกันบูดกันเสียของธรรมชาติ
อืม เฮ้ย อร่อยนะ
มัน นี่หลายราคาพี่อยากได้หมูได้เนื้อมันเป็นพันธุ์ธรรมชาติโดยตรงนี่กินอย่างนี้อร่อยพี่
ขายเส้นเท่าไหร่
แน่นๆครับพวกนี้จะไม่มีสารอะไรทั้งสิ้นธรรมชาติโดยตรงวัตถุดิบธรรมชาติโดยตรง
นี่อร่อย
อยู่ในธรรมชาติเราจะเป็นของฝากโดยตรง อันนี้จะเป็น อันเนี้ยของเมื่อวานนี้ อันนี้ของใหม่วันนี้มันก็ออกเปรี้ยวหน่อยก็ตัวนี้
อ๋อครับ
มันสามารถเหมือนแหนมเหมือนส้มเนื้อส้มหมูอะที่เขาห่อกิน
ถ้าค้างคืนก็เปรี้ยว
ครับมันก็จะกินได้เลยพวกเนี้ยก็จะตัดกินได้เลย ตัดกินแล้วก็เก็บไว้ได้อีก
กินดิบๆก็ได้เลย
มันกินได้เลยนี่ก็กินได้เลย พวกส้มพวกแหนมอะเขาจะลอกเลียนแบบตัวนี้ แต่พวกนั้นต้องใส่สารกันเสียด้วยนะ อันนี้มันธรรมชาติโดยตรงเลย ไม่มีใส่ตู้เย็นอยู่ด้วยธรรมชาติ
อันนี้ข้างในก็จะมีข้าวผสมด้วยใช่ไหม
มันมีส่วนผสมมีแค่กระเทียมกับข้าวแค่นั้นเองกับเกลือ คือเป็นวัตถุดิบธรรมชาติทั้งหมด ครับ
092
578
578
4968ครับ
4968
อันนี้เบอร์ตรงกับผมเลย
อันนี้คือสามารถสั่งไปทักขายได้เลย
ครับสั่งได้เลยครับผมโดยตรงเลย
ที่ส่งโดยตรงเลย
ครับส่งโดยตรง
เฮ้ยอร่อยจริงครับผู้ชม